หลังจาก Toyota ได้ประกาศเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ Minor Change ในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ หรือพรุ่งนี้นะฮะ ล่าสุดนะครับเพจ Revo Club Thailand นะครับ ก็สามารถจับภาพรถยนต์รุ่นดังกล่าวเอาไว้ได้ขณะที่กำลังขนส่งนะครับ ก็คาดว่าจะนำส่งถึงโชว์รูมต่างๆในประเทศไทยนะครับ ก่อนที่งานเปิดตัวครั้งแรกของโลกจะเริ่มต้นขึ้นครับสิ่งที่ชัดเจนจากภาพคือการปรับดีไซน์ ซึ่งเป็นไปตามที่มีภาพหลุดออกมาก่อนหน้านี้ฮะ ด้วยกระจังหน้าใหญ่นะครับ สไตล์เดียวกันกับรถกระบะฝั่งอเมริกาอย่างทาโคม่า ตัวรถนั้นได้รับการปรับไฟหน้าไฟท้ายใหม่ แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดในภาพหลุดที่ออกมานะฮะ ก็คือล้อแม็กสีใหม่ที่ดูดุดัน แล้วก็มีสองลายที่เราได้เห็นกันชัดๆครับนอกเหนือจากนี้นะครับ ข้อมูลที่หลุดออกมาจากฝั่งฝ่ายขายตาม dealer ต่างๆเนี่ยได้ระบุว่าในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ถูกปรับให้มีพละกำลังเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่ แรงม้า ส่วนแรงบิดนะครับเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย นิวตันเมตร กำลังตัวรถที่ปรับจูนมาใหม่เป็นผลมาจากเทอร์โบลูกใหม่ฮะที่ให้กำลังอัดอากาศที่ดีขึ้น พร้อมเทคโนโลยีเคลือบลูกสูบเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ภายในกระบอกสูบให้ลื่นไหลยิ่งขึ้นฮะ ส่งผลต่ออัตราความประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ยังมีพละกำลังเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะฮะยังระบุอีกว่า รีโว่ใหม่ในรุ่นยกสูงนะครับจะได้รับการปรับแหนบชุดใหม่ให้มีความนุ่มนวลและความสบายในการเดินทางมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมครับ พร้อมทั้งด้านระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีระบบ Toyota Safety Sense ในรุ่นท็อปด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยจะได้รับด้วยไหม อันนี้เราต้องรอดูนะครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่พรุ่งนี้ สี่ มิถุนายน Toyota Hilux Revo และ Fortuner จะเปิดตัวพร้อมกันครั้งแรกในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ ช่วงเช้านะครับ จะเป็นการเปิดตัวแบบออนไลน์ด้วย คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตาม MassAutoCar ไว้ด้วยครับ